สวัสดีครับ คลิปนี้มาชมเหรียญปี 32 33 ของ หลวงปู่ทองมา ถาวโร อริยสงฆ์เจ้าแห่งจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เหรียญนี้สร้างประมาณปี 32 33 ครับ เป็นเหรียญ ที่ยังไม่ได้ผ่านการใช้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นอะไร แต่ แถวบ้านเขา นอกคนแก่เขาจะเรียก เหรียญรุ่นนี้ ว่าเหรียญกระตาหมากนะครับเหรียญในตะกร้าหมากคนแก่ เป็น พระที่ดังสุดๆในจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ผมก็ได้มา2เหรียญ ซึ่งเนื้ออย่างนี้หายากนะครับ เนื้อทองฝาบาท ซูมดูใกล้ๆครับ นะครับ เหรียญหลวงปู่ทองมาถาวโร นี่ครับ ทองฝาบาท อริยสงฆ์เจ้าเดินธุดงค์6แผ่นดินนะครับ เดินจนถึงอินเดีย มีประวัติ ความเป็นมายาวนาน และน่าศึกษาใน ประวัติของท่านมากครับ หลวงปู่ทองมาถาวโร ซึ่งผมมีอยู่2รุ่นครับ รุ่นหนึ่งจะเป็นปี19แต่ก็ไม่ได้เอามาให้ลงดูครับไว้มีโอกาสกันครับ และรุ่นหนึ่งก็เป็นย้อนยุค ปี41แต่ก็ไม่ทันหลวงปู่นะครับ แล้วคลิปหน้าจะเอาให้ลงให้ชมนะครับ ปี41แต่นี้ทันหลวงปู่นะครับ ปี32 33เดี๋ยว กล้องส่องให้ชมก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ เหรียญยังไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ แต่รุ่น ที่คนนิยมมากสุดๆ ก็จะเป็นปี18 19รุ่น1รุ่น2นี่ยังไม่ต้องถามถึงนะหายากสุดครับ ครับ จะมีผดขึ้นนะครับ ของแท้ๆเดิมๆยังไม่ได้ผ่านการใช้ ดูเสี้ยนตรงหูนะครับ นะครับ ที่มีเหมือนกันเลยนะครับ ตรงขอบเหรียญ รอยปั๊ม ชมด้านหลังก่อนนะครับ ผมก็ไม่อยากจะจับสัมผัสเหรียญเท่าไหร่ครับกลัว เหงื่อที่มือเราติดแล้วพระจะเสีย อาจจะเปลี่ยนสีได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะ มีคนบอกอย่างนั้นก็เลยทำตาม นี่ครับ ครบรอบ90 ปี วัดสว่างท่าสีอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ดูเหรียญนี้ครับ นะครับจะมีเส้น ขึ้นไป นะครับ คำว่า เอ็ดตรงดอเด็กนะฮะจะมีเส้น แล้วก็มาตรงวัด อันนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ คนอยู่แถวภาคอีสาน แถวร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์สารคามจะให้ความเคารพ ท่านอย่างมากเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ ขอหลวงปู่ทองมาคุ้มครอง ทุกท่านครับผม